เปิดตำนานเป้าเก็งเต๊งบ่อนไก่เล่ม 1 เรื่องที่ 13 แจกข้าวสารกระชับมิตร แจกหมี่ผัดกระชับใจ อิทธิพลของสภาพแวดล้อมในบรรยากาศแห่งความเป็นไปที่เป็นอยู่นั้น จะมามีส่วนกำหนดให้พิธีกรรมที่เคยมีอยู่ จำต้องปรับเปลี่ยนแปลไป เพื่อดำรงอยู่ต่อไป ขอฝากไว้เป็นข้อคิด สหายเอ๋ย ย้อนกลับไปในงานทิ้งกระจาดปี 2562 ของโรงเจบ่อนไก่ปีที่ 3 ภายใต้การแบกหามเหมือนมีแอกพาดอยู่บนบ่าของผู้มารับช่วงภาระนี้ ชื่อพิธีกรรมนี้ว่าทิ้งกระจาด ซึ่งเดิมมาตั้งแต่อดีตนั้น พิธีของโรงเจบ่อนไก่เคยโดดเด่นมาก มีผู้มาร่วมงานกว่า 3,000 คน มีเจ้าหน้าที่คอยดูความปลอดภัยถึง 10 คน แต่กระนั้นสวนมะลิ ต้นมะนาว ต้องถูกรบกวนด้วยบาทาของผู้คนที่มารับแจกของนั่นเอง ด้วยกาลเวลายาวนาน พิธีนี้ยังดำรงอยู่ได้ จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่น่าเสียดายมาก คือที่อื่นนั้นมีผู้คนมากกว่าถึงขั้นเกิดเหตุการณ์บาดเจ็บหลายคน อาจารย์ธีรธาตุจึงเสนอว่าโรงเจนี้ควรลดบทบาทเรื่องพิธีกรรม เนื่องจากที่อื่นนั้นเขามีความพร้อมมากกว่าเรา ยังเกิดเรื่องขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เกิดเหตุเช่นนั้นได้เมื่อถึงยุคที่อาจารย์ธีรธาตุมารับช่วงดูแลโรงเจต่อ จึงเป็นเหตุให้พิธีกรรมนี้เพียงแค่ดำเนินไปในลักษณะของกิจกรรมอันเสมือนต้นไม้กระถาง หรือบอนไซสืบต่อมาหลายปีเลยทีเดียว จนมาถึงปัจจุบันอาจารย์ธีรธาตุต้องการพักผ่อนด้วยวัยชรานั่นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว พิธีกรรมนี้มาถึงจุดเปลี่ยนอย่างชัดเจน ภายใต้นโยบายของผู้รับช่วงภาระนี้ ต้องรับภาระหนัก และอาจเป็นเพราะอิทธิพลของการตรวจสอบพิสูจน์อักษรเรื่องราวของศิษย์เส้าหลินใต้ ที่หนีภัยการเมืองมาเมืองไทย อีกทั้งมีการโยงถึงเรื่องราวของฝ่ายมหายานที่ว่ามหายานเพื่อมหาชน หรือเป็นเพราะท่านปราชญ์แห่งสำนักเส้าหลินใต้ ท่านเหลาฮวบซือกง ที่บวชเป็นพระเส้าหลินใต้เพราะภัยการเมือง แต่ต้องรีบลาสิกขาเป็นฆราวาสหนีมาเมืองไทยนั่นเอง เมื่อมาอยู่เมืองไทยท่านได้เล็งเห็นคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ ไหนๆต้องหนีมาเพื่อฝากชีวิต แล้วตายในเมืองไทยแน่ชัดแล้ว ด้วยความเป็นปราชญ์เคยเป็นขุนนางในราชสำนัก มีความรู้ทางจิตวิญญาณอย่างดี คือ เข้าใจพุทธศาสนา รู้กฎแห่งกรรม เข้าใจลัทธิเต๋าแห่งธรรมชาติ และลัทธิขงจื้อ รู้เรื่องหน้าที่ของสังคมมนุษย์ และความกตัญญูที่ต้องมีต่อกัน ถึงกระนั้นแล้ว ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งธรรมชาติ ยังต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดนิรันดร เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ท่านเหลาฮวบซือกง จึงได้งัดเอาวิชาเด็ดมาฝากไว้ให้กับสังคมไทยนั่นคือ โพธิสัตว์อวตารสูตร ปราชญ์ท่านนี้จึงวางรากฐาน และเพาะเชื้อการรวมจิตใจของชาวจีนโพ้นทะเล ด้วยการเป็นผู้นำในด้านส่งเสริมการสร้างศาลปุนเถากง ศาลเจ้าและโรงเจในเมืองไทย ดังเรื่องราวที่ปรากฏในหนังสือ ตำนานศาลเจ้าและโรงเจ ที่มีอายุเกิน 100 ปีในเมืองไทย เขียนบันทึกโดยธีรธาตุติดตามฟังได้จาก YouTube ดังนั้นมาถึงยุคใหม่ ยุคปัจจุบัน โดยสภาพสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ โรงเจจึงถูกล้อมกรอบด้วยตึกสูงใหญ่ อยู่ท่ามกลางชุมชนบ่อนไก่ และหน้าโรงเจเป็นตลาดเช้า จะพบกับตลาดสดของขายมากมาย ด้วยสภาพแวดล้อมดังกล่าว โรงเจจึงอยู่ใจกลางชุมชน มีตลาดเช้าทุกๆวัน และตลาดนัดวันจันทร์ตรงหน้าประตูจึงเป็นทำเลทอง และยังมีสิ่งอื่นตามมาอีก ความเป็นจริงนี้จะเป็นที่รู้และเห็นได้ด้วยตาเนื้อมังสะจักสุ ดังนี้เองจึงเป็นเหตุบันดาลใจ เป็นเหตุให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อชดเชย และคลายเกลียววัฏฏะเพื่อสร้างบรรยากาศแห่งมิตรไมตรี จะต้องรวมอยู่กับสังคมชุมชน เพื่อการตั้งอยู่อย่างกลมกลืน สถานภาพของโรงเจจึงเกิดกิจกรรมแนวใหม่ แหวกออกมาจากรูปแบบเดิมๆ เพื่อให้โรงเจเป็นสถานที่อิงอาศัยของทีมธรรมทานแนวพุทธภูมิ ยังไม่ต้องหนีไปไหน อยู่เพื่อทำงาน เพียงแค่นี้ประเสริฐสุดแล้ว ทั้งนี้จะยังคงอนุรักษ์รูปแบบเก่า คือยังมีการสวดมนต์จีน แล้วสิ่งที่เสริมมานั้นภายใต้สโลแกนใหม่คือ แจกข้าวสารกระชับมิตร แจกหมี่ผัดกระชับใจ ดังนั้นในวันนี้เอง ทางโรงเจได้ดำเนินกิจกรรมดังที่ชาวบ่อนไก่จำนวนหนึ่งจะได้มีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรไมตรีต่อกัน ด้วยหมี่ผัดและข้าวสารตามอัตภาพของโรงเจบ่อนไก่แห่งนี้ขอรายงานเพิ่มเติมว่ากิจกรรมในวันนี้ด้วยความอนุเคราะห์ทางการเงินและสิ่งของจากสมาชิกของลูกหลานอาม่า อาอี อากง อาเจก และที่เพิ่มมาอย่างคาดไม่ถึงคือ สหายกลุ่มธรรมทานทั้งหลาย สหายเก่าๆทั้งหลาย รวมทั้งลูกหลานธรรมทานที่ต่างมามีส่วนช่วยกันเกื้อหนุนให้กิจกรรมในปีนี้ผ่านไปด้วยดีอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ในโอกาสนี้อาจารย์ธีรธาตุและส.ธโนฆาภรณ์ขอแสดงคารวะในน้ำใจไมตรีต่อทุกๆท่านนี้ค่ะ อมิตรพุทธ ส.ธโนฆาภรณ์ วันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม 2562 เวลา 16:55 น.